โครงการเผยแพร่บทเพลงศิลปะรองไก่ของเราดีว่าพันตำรวจเอกดรพงษ์รัตน์ไทยกระมอบทุนให้ข้าราชการตำรวจด้วย
ครับผม
ซึ่งก็โครงการก็จำนามสกุลท่านไม่ได้ พันเอกสนองธัญนนท์นะ
ขอ รองผู้ว่าท่านรอง พงษ์รัตน์นะครับท่านก็จะได้มอบทุนการศึกษาให้เด็กด้วยนะครับเดี๋ยวให้เด็กเข้าแถวมา
อ่า
รับได้เลยนะครับกี่ทุนนะเด็ก
กำลังใจให้น้องๆนะจะได้ทุนการศึกษาครับโรงเรียน วัดต้นสนบุญมณีโชติ วิทยา น้องต่อไปเลยครับไปไปรอตรงนู้นก่อนครับ ตอนนี้ก็เลย เวลาเขามอบเลยนะ ครับ คือต้องเรียนใส่
ครับไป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 
ก็เดี๋ยวจะสลับกันมอบตัวนี้เด็กๆนะครับ ท่านรองผู้การด้วยแล้วก็ รองแพทย์สาธารณสุข
เนี่ยตอนนั้นมีแต่สุขศาลา
ใช่
แม่กำลังยืนดำนาอยู่ หลุดพรวดออกมาเลยตอนนั้นทำให้สั้นเลยนะครับตอนแรกยาวกว่านี้
โอ้โห เลย ยาววันนี้มัน
ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ
ครับ ทองรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครครับมอบให้กับนักเรียนด้วยนะครับ ครับ ก็นี่เป็นอีกส่วนหนึ่งของโครงการของเรานะ ชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนตำรวจแห่งชาติครับ
ไปแล้วครับ
ได้เผยแพร่บทเพลงศิลปะธรรมะเติม
เป็นโรงเรียนอนุบาลประจำอำเภอบ้านแหลมนะครับ
ครับ ครับแต่มีนักเรียน
ครูเหลี่ยมเนี่ยก็
ครับ
เลือกนักเรียน
ครับ
ที่
เอาพี่เสียใช่ไหม พันตำรวจเอกเอาพันเอกสนอง ศรีเจริญต้องมา เข้าแถวด้วยนะถ่ายรูป ครับดรเนกด้วยนะเดี๋ยวเรียนเชิญดรเนก
โอเคครับ
ของค่ายพัฒนาเรคคอร์ดด้วยนะครับ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ เอาเสียงด้วยไหม
เสียงดังๆลูกหนึ่งสองสามไป
เดี๋ยวเขาไม่ได้กินข้าวเที่ยง
ครับท่าน
โอเคเอาลงอย่างเก่าได้แล้ว
รองผู้บังคับการ ตำรวจจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ท่าน พันเอกสนองนะครับ ท่านรองนายแพทย์สาธารณสุข ท่านผอ.กลุ่มของสำนักงานพัฒนาชุมชน และก็สมาชิกชมรม
อ่า ไม่ได้เรียกไปยืนไทยด้วย
เพื่อนช่วยเพื่อนตำรวจแห่งชาตินะครับตลอดจนที่ดี อีกวันหนึ่งนะครับที่เราได้มาร่วมกิจกรรมด้วยกันนะครับ ซึ่งดำเนินดำเนินการโดยชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนตำรวจแห่งชาตินะครับ ซึ่ง ได้ทำกิจกรรมดีๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้นะครับช่วยเหลือ ในเรื่องของการสนับสนุนกองทุนแม่ของแผ่นดินซึ่ง พวกเรานะครับว่ากองทุนแม่ของแผ่นดินนั้นวัตถุประสงค์หลักนะครับเพื่อ เรื่องใดนะครับนั่นก็คือเรื่องของการป้องกันเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดซึ่งเป็นปัญหา ระดับชาตินะครับเป็นปัญหาที่รัฐบาลต้องวางยุทธศาสตร์ในการต่อสู้ จะต้องทำเพื่อป้องกันแก้ไขปัญหานี้ให้ได้นะครับ ปัญหายาเสพติดนั้นเป็นปัญหาที่ทำลายโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผมมักจะพูดผมเปรียบเปรยนะครับในสมัยก่อนเนี่ยเราถ้าคนรุ่นก่อนๆจะรู้จักแล้วก็กลัวกันบางทีไปกลัวไอ้นู่นกลัวไอ้นี่เช่นไปกลัวผีแม่ไม้ต้องทาเล็บแดงอะไรเงี้ยผมบอกผมผมไม่เคยเห็นแต่มีผีอยู่ตัวหนึ่งตอนนี้ที่อาละวาดอยู่ในปัจจุบัน มันเป็นผีกินเด็กผมเรียกว่าผีผีกินเด็ก นั่นก็คือยาเสพติดที่เขาเรียกว่ายาบ้ายาม้าเนี่ยอันนี้มันกินจริงๆนะครับ มันกินร่างกายกินสมอง บางคนถ้ากินกินมากร่างกายก็ผายผอมนะครับถ้ากินสมองไปมากๆก็จะเบลอก็จะเพี้ยน ไปคุยกับเสาไฟฟ้าบ้างไม่รู้จักพ่อแม่ของตัวเองบ้างนี่ก็ยกตัวอย่างให้เห็นนะครับว่ายาเสพติดนั้นเป็นภัย ต่อพวกเราทุกคนเพราะฉะนั้นการที่ชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาจึงถือว่าเป็นกิจกรรมที่ มี คุณอนันต์ต่อประเทศชาตินะครับการแก้ไขปัญหายาเสพติดนั้น ในทางยุทธศาสตร์นะครับรัฐบาลวางยุทธศาสตร์เลยเหมือนกับการทำสงครามนะครับซึ่งในยุทธศาสตร์นั้นก็จะต้องมีด้าน ครบนะครับด้านป้องกัน ด้านการปราบปราม ด้านการบำบัดนะครับ ป้องกันแปลว่าทำอย่างไรไม่ให้ลูกหลานของเราเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ถ้ายุ่งเกี่ยวแล้ว ใครที่มาทำให้ลูกหลานเราจะต้องติดยาเสพติด ก็จะต้องถูกปราบปรามนะครับ ในส่วนของผู้ที่เสพไปแล้ว ในทางการแพทย์นะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยก็จะต้องบำบัดรักษานะครับ แต่ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้ก็ได้คุยกับ ท่านรองผู้การบอกว่าเรามักจะให้น้ำหนักในเรื่องของการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เดี๋ยวข้างหน้านี้ไม่ทราบว่าเมื่อยกันแล้วยัง จะยืนก่อนก็ได้นะ เสมอเมื่อมีปัญหายาเสพติด ในหมู่บ้านนี้ยาเสพติด มีปัญหามาก เรามักจะมองไปหาว่าทำไมตำรวจไม่จัดการ อันนี้คือเป็นมองมองเรื่องเดียวมองมุมเดียวว่าจุดหมายปลายทางแล้วมันมีปัญหา แต่จริงๆแล้วการแก้ไขปัญหาการป้องกันปัญหายาเสพติด เราต้องร่วมกันทุกฝ่ายนะครับ ทั้งเริ่มเริ่มตั้งแต่ครอบครัวโรงเรียนสังคมชุมชนนะครับ ต้องช่วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมีปัญหายาเสพติดแล้ว อย่าไปโทษใครคนใดคนหนึ่ง เราต้องร่วมรับผิดชอบด้วยกัน เพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนตำรวจแห่งชาติ คงจะเล็งเห็นถึงจุดอ่อน ของการขับเคลื่อนงานแก้ไขปัญหายาเสพติด ซึ่งลำพังแต่เพียงภาครัฐนั้น มีข้อจำกัดเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณเรื่องของบุคลากร แล้วก็รวมถึงระบบระเบียบของทางราชการ ซึ่งมันอาจจะติดติดขัดขัด เพราะฉะนั้นโครงการนี้จึงเป็นโครงการที่ดีอย่างยิ่งที่สามารถที่จะไปอุดช่องว่างในระบบที่เรามีอยู่นะครับ ก็ต้องขอแสดงความชื่นชม เป็นอย่างยิ่งนะครับ ในส่วนของจังหวัดสมุทรสาครนั้น หมู่บ้านมีประมาณ สองร้อยเก้าสิบ หมู่บ้านนะครับ ขณะนี้เป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินไปแล้วประมาณ สองร้อยสี่ หมู่บ้านนะครับ สำหรับเงินที่ทางชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนตำรวจแห่งชาตินะครับ มอบให้เพื่อไปบริหารจัดการ เพื่อวัตถุประสงค์นะครับ ไปสมทบกับทุนที่มีอยู่ กองทุนแม่นั้นประกอบด้วยกองทุนที่มีอยู่ เริ่มต้นด้วยทุนศักดิ์สิทธิ์นะอาจารย์ผอ แปดพัน บาท แปดพัน บาท แค่นี้ไม่พอนะครับ แต่ แปดพัน บาทนี้ใส่ความศักดิ์สิทธิ์ลงไปเพื่อที่จะเพิ่มขึ้นมาภายหลัง ให้มันงอกเงยเพิ่มพูนนะครับ ก็จะมี ทุนศรัทธานะครับวันนี้ถือว่าเป็นทุนศรัทธาที่จะไปส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดขึ้นนอกจากนั้นก็ ถ้าหมู่บ้านไหนเข้มแข็งก็จะกลายเป็นสามารถที่จะหาทุนให้งอกเงยได้มากหลายหมู่บ้านก็สามารถทำได้อย่าง ก้าวหน้านะครับที่เรียกว่าทุนปัญญานะครับ ก็จังหวัดสมุทรสาครนะครับก็ต้องขอขอบคุณชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนตำรวจแห่งชาตินะครับที่ได้สนับสนุนเติม สนับสนุนเติมกองทุนแห่งนี้ให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นจังหวัดก็จะนำเงินส่วนนี้ไปบริหารจัดการให้ คุ้มค่าเกิดประโยชน์สูงสุดทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อประโยชน์ร่วมกันในการดูแลพี่น้องประชาชนดูแลเด็กๆและเยาวชนเพื่อให้ปลอดภัยจากยาเสพติดนะครับประเทศชาติเราก็จะได้เจริญก้าวหน้าโดยไม่มีอุปสรรคที่จะมาคอย รบกวนหรือทำลาย เด็กๆเยาวชนของเรานะครับและสุดท้ายนี้ก็ขออำนวยอวยพรนะครับให้ชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนตำรวจแห่งชาตินะครับสมาชิกทุกคนมีความสุขมีความเจริญก้าวหน้าดำเนินการกิจการสิ่งใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จครับขอบคุณมากครับ